ด่วนไฮไลท์ไทยถล่มยับติมอร์ 6-1 กลายเป็นเสียงตะโกนดังก้องทั่วโซเชียลในค่ำคืนที่แฟนบอลชาวไทยต่างหลั่งไหลเข้ามาร่วมฉลองชัยชนะอันยิ่งใหญ่ การประเดิมสนามฟุตบอลชายซีเกมครั้งนี้ของทัพช้างศึกชุด U23 ไม่ได้เป็นเพียงเกมเปิดหัวธรรมดาแต่มันคือการประกาศศักดาการส่งสัญญาณไปยังทุกชาติในอาเซียนว่าไทยกลับมาแล้วและกลับมาในแบบที่ทุกคนต้องหวาดหวั่นกับพลังเกมรุกอันดุดันความคมกริบของแนวรุกและฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าแบบคนละชั้นยศกรกองหน้าดาวรุ่งฟอร์มไฟลุกระเบิดแฮตทริกสุดงดามกลายเป็น ชื่อที่ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในไทยทันทีหลังสิ้นเสียงนกหวีดราวกับกำเนิดซูเปอร์สตาร์วงใหม่ที่พร้อมพาทีมก้าวไปสู่เป้าหมายสูงสุดในการล่าเหรียญทองซีเกมปีนี้ เกมนี้เริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่กองเชียร์ชาวไทยต่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความคาดหวังทุกคนรอคอยการประกาศศักดาของทีมชาติไทยหลังจากก่อนหน้านี้ผลงานในระดับเยาวชนและชุดใหญ่ถูกวิจารณ์บ้างเป็นครั้งคราวการแข่งขันซีเกมจึงเป็นเหมือนเวทีที่แฟนบอลหวังว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนเป็นการปลุกพลังฟุตบอลไทยให้กลับมาร้อนแรงอีกครั้งและสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็เกิดขึ้นตั้งแต่นาทีแรกที่ลูกบอลกลิ้งผู้เล่นไทยทุกคนลงสนามด้วยความมั่นใจเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นความกระหายชัยชนะที่เห็นได้จากดวงตาและภาษากายนี่ไม่ใช่เกมที่ไทยจะเล่นแบบประคอง ตัวแต่มันคือเกมที่ทุกคนตั้งใจจะถล่มคู่แข่งเพื่อแสดงศักยภาพให้โลกเห็นและนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแบบไม่ต้องแต่งเติม เพียงไม่กี่นาทีแรกไทยเริ่มคุมเกมได้ทันทีบอลไหลจากเท้าสู่เท้าอย่างแม่นยำความคล่องตัวความเร็วและการเคลื่อนที่โดยไม่ต้องบอลของนักเตะไทยเหนือกว่าติมอร์แบบเห็นได้ชัดเจนติมอร์พยายามตั้งรับแน่นแต่ก็เหมือนจะหลุดตำแหน่งอยู่เรื่อยๆเพราะไทยบุกกดดันอย่างต่อเนื่องจนแนวรับเริ่มแตกและนั่นทำให้ประตูแรกมาถึงอย่างรวดเร็วยศกรฉีกตัวไปทางซ้ายก่อนตัดเข้าในยิงด้วยขวาเต็มแรงบอลพุ่งเสียบเสาตุงตาข่ายชนิดที่ผู้รักษาประตูติมอร์พุ่งสุดตัวแต่ก็ยังเอื้อมไม่ถึงกองเชียร์ไทยเฮสนั่นสนามและนั่นคือสัญญาณของค่ำคืนแห่ หนังการไล่ถล่มอย่างแท้จริง หลังขึ้นนำ 1-0 ไทยยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจจังหวะต่อบอลกลายเป็นไฮไลท์ให้แฟนบอลชมอย่างเพลิดเพลินความลื่นไหลความเนียนตาของการประสานงานกันระหว่างแดนกลางกับแนวรุกทำให้แนวรับติมอร์ถูกบั่นทอนลงทีละนิดจนมาถึงประตูที่2จากจังหวะที่ไทยบุกขึ้นมาทางขวาบอลถูกเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษและยศกรก็แสดงสัญชาตญาณกองหน้าชั้นยอดวิ่งโฉบตัดหน้าแนวรับก่อนซัดด้วยเท้าซ้ายแบบไม่จับบอลพุ่งเสยคานเข้าไปอย่างหมดจดกลายเป็น 2-0 และเป็นประตูที่ทำให้ชื่อของเขาถูกพูดถึงแบบทั่วประเทศทันทีในโลกออนไลน์ หลังจากนั้นสถานการณ์เริ่มกลายเป็นเกมเล่นฝ่ายเดียวไทยบุกแบบบ้าคลั่งขณะที่ติมอร์พยายามโต้กลับแต่ไม่สามารถเจาะผ่านแดนกลางและแนวรับไทยได้เลยทุกครั้งที่ติมอร์ได้บอลจะถูกตัดได้ในเวลาไม่เกิน 2-3 จังหวะก่อนที่ไทยจะสวนกลับเร็วด้วยความเร็วสุดจัดของแนวรุก การได้เห็นนักเตะไทยเล่นบอลจังหวะเดียวส่งบอลแบบไม่ต้องมองการประสานงานที่แม่นยำราวกับซ้อมกันมาเป็นพันครั้งทำให้แฟนบอลเริ่มเชื่อว่านี่คือทีมที่พร้อมสร้างผลงานใหญ่ในซีเกมครั้งนี้ ประตูที่ 3 เกิดขึ้นหลังจากไทยบุกกดดันหนักอยู่ครึ่งแรกบอลถูกวางยาวทะลุช่องอย่างแม่นยำยศกรวิ่งสปีดหนีแนวรับติมอร์ที่ไล่ไม่ทันเขาดึงบอลหลอกหนึ่งจังหวะก่อนแปเบาๆผ่านมือผู้รักษาประตูอย่างเหนือชั้นเป็นแฮตทริกของเขาแบบที่ทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือให้ความสามารถยิงคมความนิ่งแบบสุดจัดในวัยเพียง 20 ต้นๆทำให้ผู้บรรยายถึงกับตะโกนว่านี่มันกองหน้าที่ไทยตามหามานานและชาวเน็ตต่างพร้อมใจกันยกย่องว่าเขาคือความหวังใหม่ของวงการลูกหนังไทย เมื่อขึ้นนำ 3-0 เกมเริ่มผ่อนลงเล็กน้อยแต่ไทยยังคงครองบอลกว่า 70% และยังคงสร้างโอกาสได้เรื่อยๆขณะที่ติมอร์เริ่มเปิดเกมบุกมากขึ้นในช่วงท้ายครึ่งแรกหวังจะทวงประตูคืนสักลูกเพื่อยืดความมั่นใจแต่ทัพช้างศึกยังรับอย่างมีระเบียบและเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ทุกครั้งที่มีช่องว่างแนวรับไทยอ่านเกมดีตัดบอลได้แม่นยำไม่เปิดพื้นที่ให้คู่แข่งได้เล่นง่ายๆเริ่มครึ่งหลังไทยยังคงเล่นด้วยความมั่นใจแม้จะนำห่างแต่ไม่มีใครยอมผ่อนเกมความมุ่งมั่นในการแสดงให้เห็นว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อเหรียญทองทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของนักเตะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังประตูที่ 4 เกิดขึ้นจากจังหวะประสานงานสวยงามบอลไหลจากกลางสนามไปริมเส้นก่อนตบคืนให้กองกลางเติมขึ้นมาปั่นด้วยขวาโค้งเสียบมุมงามหยดผู้รักษาประตูติมอร์ได้แต่ยืนมองและกองเชียร์ไทยก็เฮกันจนแทบทำสนามสั่น แม้จะนำ 4-0 แต่ไทยก็ยังเดินหน้าบุกต่อไม่ยอมลดความเร้าใจลงแม้แต่นิดเดียวจนในที่สุดก็ได้ประตูที่ 5 จากจังหวะที่แนวรับติมอร์สกัดพลาดบอลเด้งเข้าทางผู้เล่นไทยที่ไม่รอช้าซัดเต็มข้อเข้าไปตุงตาข่ายแบบไร้ความปราณีเพิ่มสกอร์เป็น 5-0 และทำให้ไทยยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นขณะที่ติมอร์ดูจะถอดใจเล็กน้อยแต่ก็ยังพยายามสู้เต็มที่เพื่อศักดิ์ศรี ท้ายเกมไทยยังไม่หยุดและประตูที่ 6 ก็มาถึงจากการยิงซ้ำดาบ 2 ในกรอบเขตโทษหลังจากผู้รักษาประตูติมอร์ปัดลูกแรกออกมาไม่ดีบอลตกตรงหน้าและถูกซ้ำอย่างเด็ดขาดกลายเป็น 6-0 ที่ทำให้แฟนบอลไทยทั้งในสนามและหน้าจอต่างตะโกนลั่นด้วยความสะใจ แม้ท้ายที่สุดติมอร์จะได้ประตูปลอบใจจากจังหวะลูกโต้กลับเร็วเป็น 6-1 แต่ทุกอย่างก็ไม่สามารถลดความร้อนแรงของไทยในเกมนี้ได้เลยเกมจบลงท่ามกลางเสียงปรบมือและเสียงชื่นชมนักเตะไทยทุกคนวิ่งเข้ามากอดกันด้วยความดีใจอย่างสุดขีดโดยเฉพาะยศกรที่ได้รับคำชมอย่างท่วมท้นจากสื่อมวลชนโค้ชและแฟนบอล หลังเกมโซเชียลไทยลุกเป็นไฟชื่อของยศกรพุ่งติดอันดับ1เทรนด์ทันทีแฟนบอลต่างแชร์คลิปไฮไลท์แบบไม่หยุดหย่อนคอมเมนต์ชื่นชมการเล่นที่ดุดันการต่อบอลสวยงามและความมั่นใจของทีมชุดนี้ที่ไม่เห็นมานานหลายปีมีคนกล่าวว่านี่แหละทีมที่เรารอคอยบ้างก็ว่าถ้าเล่นแบบนี้ทุกนัดเหรียญทองไม่หนีเรา ไปไหนแน่ ชัยชนะ 6-1 ไม่ใช่แค่ 3 แต้มแต่มันคือการส่งสัญญาณว่าไทยพร้อมกลับมายืนบนจุดสูงสุดของซีเกมอีกครั้งทีมเวิร์กดีผู้เล่นเชื่อมั่นในระบบโค้ชอ่านเกมเฉียบและมีตัวจบสกอร์ที่คมราวใบมีดอย่างยศกรที่วันนี้กลายเป็นฮีโร่โดยสมบูรณ์คู่แข่งทุกทีมในซีเกมคงต้องจับตามองไทยเป็นพิเศษเพราะฟอร์มแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าน่ากลัวสุดๆนี่คือชัยชนะที่ปลุกความเชื่อปลุกความหวังและปลุกศรัทธาในหัวใจแฟนบอลไทยทั่วประเทศให้กลับมาคุกรุ่นอีกครั้งและถ้าไทยรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ได้การคว้าเหรียญทองซีเกมคงไม่ใช่เพียงความฝันแต่จะกลายเป็นความจริงที่ทุกคนได้เห็นพร้อมกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้า